อยากให้เราถามไหม เป็นร้านที่คนแบบมากันเยอะมากๆทุกคน แล้วก็ใหญ่มากๆเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่ San Francisco เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเมื่อวานเรามาถึงแล้ว แต่ว่าเรามาถึงดึกก็เลยกลายเป็นว่าโอเค วันนี้เราจะได้เที่ยวเป็นวันแรกนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปที่สะพาน Golden Gate แน่นอนค่ะ แล้วเดี๋ยวจะไปที่ไหนต่อนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปที่ Golden Gate ก็คือกำลังเดินทางไปจากโรงแรมแล้วเนี่ยแหละค่ะ โดยเดี๋ยวเราจะไปขึ้นบัสนะคะ ทุกคน plan เปลี่ยนนะคะ ตอนนี้นะคะ เราจะไป Lombard Street ก่อนเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศนะคะ ตอนนี้นะคะกำลังเดินย้อนกลับไป ซึ่งชอบบรรยากาศตอนนี้มาก เพราะว่าคนน้อยมาก แล้วแบบบริเวณสวยมากอ่ะเดี๋ยวให้ดู แม่ทุกคนคือบ้านก็น่าอยู่ ดีไปหมด ดีมากๆ แล้วคนน้อยมากเลยนะ พาไปดูนะคะว่าถึงแล้วบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง คนจะเยอะไหมอะไรอย่างนี้ปะถึงแล้วทุกคน ถนนที่คนเขามาถ่ายรูปกันนะคะ นี่คือเราอยู่บนสุดนะที่ คนเขา ขับรถมาเนาะแล้วก็จะลง ถนนเส้นนี้ โอ้เหนื่อยเหนื่อย นี่นะคะทุกคนจุดที่คนเขามาถ่ายรูปกันนะคะ แล้วก็วันนี้โชคดีมากที่แบบคนมาถ่ายรูปกันน้อยนะ เอาจริงๆมันน้อยนะ ถ้าสมมติเคยเห็นที่แบบเขา รีวิวมาก็คือเยอะมาก โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะไปที่อื่นกันแล้วนะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อนะคะ โอเค ทุกคนตอนนี้เราอยู่บนแท็กซี่กันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะไปที่แถวไชน่าทาวน์นะคะ จะบอกว่านี่คือทางที่เรากำลังจะถึงถนนแคลิฟอร์เนียสตรีทนะคะ แต่ว่าระหว่างทางที่เดินมาเนี่ยคือชันมากโคตรชันแบบ ชันแบบชันจริงๆอ่ะ โอ้ เหนื่อยมาก เหมือนจะถึงแล้ว ทุกคนตอนนี้เราอยู่บนยอดของถนนแคลิฟอร์เนียสตรีทนะคะ ซึ่ง ทางขวามือเราจะเป็นถนนแคลิฟอร์เนียนะคะ นี่
The next day.
เราจะพาทุกคนไปตะลุยกันเลยว่าแต่ละจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญของซานฟรานที่มาถึงแล้วต้องไปอ่ะมีที่ไหนบ้างนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่สะพานโกลเด้นเกตแล้วแน่นอนนะคะ นี่นะคะคือว่าบรรยากาศข้างหลังของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูใกล้กว่านี้ไปกัน หลังของเราคือโกลเด้นเกตอะค่ะ แต่ว่าแดดแรงมากๆ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปที่ท่าเรือกันแล้วนะ เดี๋ยวเราจะปัก location ไว้ให้ว่าท่าเรือที่เราจะไปคือท่าเรืออะไร แต่ว่าเราจำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวเราเปิด Google แล้วเดี๋ยวพาไปนะคะ โอเค ตอนนี้จะไปหาอะไรกินแล้ว อยากรู้ว่าแถวนั้นมีอะไรกินบ้าง เดี๋ยวจะพาไปดูกันเลย ทุกคนตอนนี้นะ คือเรากำลังตามล่าหาของกินใช่ปะแต่ว่าระหว่างทางเราเจอร้านที่แบบเป็นขายช็อกโกแลตเลยอะซึ่งเนี่ยตอนนี้เราอยู่ข้างในร้านแล้ว แล้วเราก็สั่ง ไปเรียบร้อยแล้ว สั่งน้ำไปเดี๋ยวจะมาลองชิมให้ดูนะคะ ว่าสิ่งที่เราสั่งไปอะอร่อยไหม เพราะเราสั่งไป2อย่างที่แบบดูน่ากินมากอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูเลยว่าเมนูที่เราสั่งเป็นอะไรบ้าง นี่เป็นเมนู อันนี้เป็นอะไรนะ
Frozen
Frozen ส่วนอันนี้เป็นอะไรนะ
ชิล
Nob Hill Chill นะคะไปเดี๋ยวเราไปชิมกัน มันก็ไม่หวานนะ มันอร่อยนะอันเนี้ย ขอชิมอันนี้หน่อย อันนี้แบบใส่เกลือปะ <laughs> ทุกคนไปกินข้าวกันแล้วนะหิวมาก ทุกคนเรามีความสุขมากตอนนี้ จากตอนแรกที่อยู่ในโหมดแบบหงุดหงิดอะ ซึ่งตอนนี้กำลังจะไปหาของกินแล้วเราก็มีอะไรรองท้องก็คือนี่จะหมดแล้วเห็นไหมอร่อยจริงอุ้ยร้านนี้ดีมาก น่ากินอะ อันนี้ของหวานอยู่แล้ว <laughs> แต่เดี๋ยวจะไปกินข้าวก่อนนะทุกคน ทุกคนร้านที่เราจะมากินร้านนี้นะคะ Club Station นะคะ ซึ่งบริเวณนี้คือของกินเยอะมาก อันนี้ก็สั่งเป็น lobster cup นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นใช่ แล้วคือใหญ่มากนะ มันใหญ่มากๆ มันใหญ่จริงๆอะ ได้นะทุกคน อันนี้จะเป็นรวมมิตร มีปู มีกุ้ง แล้วก็ไม่รู้อะไร อันนี้เราสั่ง fish and chips มา อันนี้ก็เป็น oyster นะคะ เดี๋ยวจะกินแล้วนะ นี่นะคะ เรามาต่อคิวกันแล้วนะคะทุกคนโห ขนมปังคือน่ารักมาก ทุกคนคือ มันเป็นขนมปังที่แบบปั้นเป็นรูปอ่ะ เนี่ย อย่างเงี้ย เห็นป่ะตุ๊กตาหมีอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นก็คือเต่า ทุกคนเห็นป่ะเต่า โอ้โห คือมันลายเยอะมาก เดี๋ยวจะลองซื้อไปลองสักชิ้นนะคะ นี่คือวิธีการทำของเขานะคะ คือหอมมาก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  ถึงแล้วนะคะทุกคน โอ้โห มีโชว์ด้วยอ่ะ โอเคถึงแล้วนะคะท่าเรือที่เราบอกนี้ จะบอกว่าวันนี้คือเหมือนเป็นเสมือนวันเสาร์หรือวันอาทิตย์เนี่ยแหละที่คนในท้องถิ่นที่เนี่ย
เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศของ
เขาจะออกมาเที่ยวกัน
บริเวณท่าเรือที่ซันฟรานกันนะคะ
โอ้ว้าว อันนี้คือร้านอะไรโอ้ของหวานเหรอ เนี่ย โห ตรงนี้ก็มีนะเนี่ย ชอบมากความรู้สึกแบบดีอ่ะ ชอบบรรยากาศแบบนี้มาก รู้สึกเป็นเหมือนเมืองแบบเมืองสวนสนุกแบบเมืองน่ารักอ่ะไม่รู้ดิชอบอ่ะมาถึงกันแล้วทุกคนจุดที่เขาแบบมาถ่ายกันนะคะ โหคือบรรยากาศดีมากแต่ว่า มาอยู่ริมทะเลมันก็จะมีลมแล้วก็จะเย็นๆหน่อยอะเนาะ คนตอนนี้นะคะเราถ่ายรูปกันเสร็จแล้วนะตอนนี้นะคะเรากำลังจะพาทุกคนไปกิน Swensen's สาขาแรกของโลกกันนะคะไปดูกันเลยว่า Swensen's สาขาแรกของโลกมีอะไรบ้างนะคะไปกันเลยค่ะ นี่นะคะเรากำลังรอขึ้นรถรางเนาะคนตอนนี้นะคะเราถ่ายรูปกันเสร็จแล้วนะตอนนี้นะคะเรากำลังจะพาทุกคนไปกิน Swensen's สาขาแรกของโลกกันนะคะพาทุกคนไปดูกันเลยว่า Swensen's สาขาแรกของโลกมีอะไรบ้างนะคะไปกันเลยค่ะ นี่นะคะเรากำลังรอขึ้นรถรางนี่นะคะรถรางที่เรากำลังจะขึ้นไป Swensen's นั่นเอง ถึงแล้วนะคะทุกคนไอศครีมสาขาแรกของโลกนะคะ มาเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศข้างในกัน ตอนนี้เราอยู่กันที่ Swensen's สาขาแรกของโลกแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่ามีรสชาติไอติมอะไรให้น่าสนใจบ้างไปกันเลย นี่คือรสชาติไอติมใน Swensen's สาขาแรกนะคะก็จะมีประมาณนี้บรรยากาศข้างในร้าน Swensen's นะคะ โอ้
นี่ทุกคนเราสั่งของเรามาแล้ว เป็น ช็อกโกแลต
สั่งมาแล้วนะ ทำไมรู้สึกว่าเหมือนแบบพอเขาใส่ hot fudge แล้วแบบ อันนี้เรา add on hot fudge เองนะ อากาศก็เย็นอยู่แล้ว ยังกินไอติมอีกนะ อร่อยอ่ะ รู้สึกทุกอย่างที่เป็น Swensen's ก็คือดีหมดเลย อันนี้คือจะบอกว่าที่ไทยก็มีใช่ปะ คนค่ะถ้าสมมตินะคะ เกิดชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะคะ EP หน้าจะพาไปที่ไหนทำอะไรนะคะฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย